วันนี้เมนูที่หนึ่งจะทำนะคะ ก็คือจะใช้นมถั่วของ Max Grainta คือนมถั่วรสแมคคาเดเมีย เราจะใช้นมแมคคาเดเมียทำแพนเค้ก ปกติแล้วแพนเค้กจะต้องใช้นมวัวแล้วก็ไข่เป็นหลัก แต่ว่าจะไม่ใช้เราก็เลยเลือกใช้นมแมคเกรนต้าแทน
วันนี้มาดูกันว่านมถั่ว Max Grainta ทำเมนูเครื่องดื่มอะไรกันได้บ้างค่ะ
เราไปกันครับ
ไปกันค่ะ
ต้องบอกว่าลูกค้าเนี่ยก็จะมีแบบหลากหลายมากที่ไปกินนมที่อื่นมาที่จริงๆนมถั่วมีเยอะแต่ทำไมต้องเป็นนมถั่วตัวนี้เพราะว่ามันมีความเข้มข้นสูงความแตกต่างที่ชัดเจนที่ลูกค้ารับรู้ได้คือคุณสมบัติหรือว่าสรรพคุณของนมซึ่งมีความแตกต่างจากตลาดสูงมากนะคะแล้วก็ด้วยรสชาติที่ดีอยู่แล้วแล้วก็ด้วยคุณสมบัติที่แตกต่างอย่างมากนะคะทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเขากิน1แก้วเนี่ยเขาคุ้มค่ามากๆนะคะในการดื่มกาแฟ1แก้วใส่นมถั่วตัวนี้
วันนี้เราจะทำเป็นข้าวโพดกับฟักทองครับ อันนี้อันดับถัดไปนะครับก็คือนมถั่วแมคเกรนต้านะครับ ก็เดี๋ยวเราจะใส่เป็นสูตรแมคคาเดเมีย ด้วยหนึ่งคือด้วยตัวของกลิ่นของเขานะครับ ก็ได้ลองทดลองสูตรดูนะครับ ตัวนมแมคคาเดเมียเนี่ยเข้ากับตัวสังขยานะครับ รสชาติก็จะไปด้วยกันได้ดี แล้วก็เหมือนใช้กะทิหรือว่าใช้อะไรก็คือสามารถทานได้ จริงๆต้องบอกว่าอร่อยมากมากกว่ากะทิด้วย
ตัว Max Grainta เนี่ยค่ะเข้มข้นมากเลยนะคะเข้มข้นเนี่ยเรียกว่าเหมือนกับดื่มถั่วจริงๆมันจะเป็นความถั่วมากๆเลยเนี่ยตกใจน่าดูเลยในขวดเนี่ยเขียนว่า 83.5 ไม่เคยเห็นอย่างนี้มาก่อนในตลาดเลยค่ะไม่มีใครเขากล้าลงทุนขนาดนี้ค่ะถ้าเขาจะทำการค้ากันนะคะอันนี้มันน่าที่จะเรียกว่าทำได้สัก30 ขวดแล้วมั้งคะแต่ว่าเนี่ยเรียกว่าเจ้าของที่ Max Grainta เนี่ยคงต้องหวังให้คนมีสุขภาพดีแน่ๆเลยว่ากล้าทำถึง 83% นะเห็นแล้วตกใจค่ะว่า แล้วทำออกมาราคาไม่แพงถ้าเกิดเทียบกับปริมาณที่ได้เนี่ยเรียกว่าเขากล้าและเด็ดเดี่ยวมากอันนี้เป็นแบรนด์ที่ไม่เหมือนใครค่ะแตกต่างแบบสิ้นเชิงเลยค่ะ